โอ้ช่วงนี้ฝนตกดีมากเลยครับ ทางอุดรร้านคมเพชรฝนตกดีมากเลย ไม่ค่อยได้ลงมาข้างล่างนะครับ ฝนตกหำหัวครับ นี่มาลองแต่ให้กับเอ่อ คุณวินาทีนะครับ จากปราจีนบุรี พร้อมกล่องสามช่านะครับ ผมบอกเลยนะครับ กล่องสามช่า ผมบางที ลูกค้าเอาแต่ผมไปใส่ไปใส่กล่องสามช่าถูกๆเสียงก็ไม่ได้อย่างนี้นะครับ เมื่อวานก็โทรมานะครับ บอก เสียงมันเพี้ยน ซื้อกล่องสามช่ามาถูกๆทำไมเสียงแต่เพี้ยน ก็เป็นที่กล่องนะครับ ของผมผมยังโยนทิ้งเลยครับ เนี่ยหน้าตาเหมือนกันแต่สายไฟสีไม่เหมือนกันนะครับ ของผมมีแค่นี้ครับ ปิดปิดตัวที่ไม่ได้ใช้ให้ด้วย ของผมข้อดีคือถ้าพังสายหนึ่งสายหนึ่งใช้ได้นะครับ ลูกค้าเคยเอาไปต่อเองแล้วก็ พังสายหนึ่งแล้วก็มาทำหน้าร้านผมจัดให้ เหลือสายเดียวก็ใช้ได้ครับ อันนี้ อันนี้ก็ของไม่ดีครับ หน้าตาเหมือนกันนะครับ โยนทิ้งไปครับ อ่ะมาฟังเสียงครับ อันนี้ส่งในระบบนะครับ อันนี้จะส่งไป ประเทศลาวนะครับ นี่ก็ส่งไปลาวครับ สองสามชา ลมตอนนี้เหลือสี่สิบปอนด์นะครับ อันนี้เอ่อต่อตรง ลมเหลือสี่สิบครับ เหลือสี่สิบปอนด์นะครับ ยี่สิบก็ดังนะครับ มาดูว่ามันจะไม่ดังช่วงเท่าไหร่ ห้า ห้าปอนด์ก็ดังนะครับ ห้า พี เอส ไอ ครับก็ดังครับแต่ผมครับลมมันปั่นไม่ทันนะครับปั๊มมันเล็กครับเนี่ย แต่บางจังหวะถ้าลมน้อยเสียงสามช่ามันก็จะแตกไปนิดนึงนะครับเพราะว่า อ่าถ้าดูลมวัดข้างนอกบางทีมันขึ้นร้อยยี่สิบก็จริงนะครับแต่เวลาเราใช้สามช่าลมมันจะตีลงมานะครับเหลือยี่สิบ แต่ผมไม่ได้ดังที่สุดนะครับแต่มันครับใส่สามช่ามันครับ